สำหรับอาทิตย์นี้นะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะฮะผมทำกำไรไปทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ถือว่าอาทิตย์นี้เป็นผลงานเทรดที่ดีนะครับก็จบงานตามเป้าตามวินัยของอาทิตย์นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์ช่องที่ผมจะรวบรวมเทคนิคต่างๆในการเทรดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมเทรดของ iq option นะครับ iq option โปรแกรมเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปหรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดด้านบนสุดในคอมเมนต์นะครับก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียนสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับพอกดลิงก์เข้าไปนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผมเรามาดูวิธีการ setting กันก่อนนะครับว่า indicator สองเส้นนี้มัน setting หรือมันตั้งค่ากันยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตัวชี้วัดนะครับคลิกไปเลยที่ตัวชี้วัดแล้วเลื่อนลงมาที่ moving average มาที่เส้นค่าเฉลี่ยครับแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับซึ่งเราจะใช้เส้นแรกที่ เอส เอ็ม เอ ห้านะครับปรับตรงนี้เป็นเลขห้าประเภทใช้ เอส เอ็ม เอ สีนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกสีเหลืองก่อนนะครับจากนั้นให้สมัครใช้งานเราจะได้เส้นหนึ่งเส้นมานะครับอีกเส้นหนึ่งเราก็ทำแบบเดิมนะครับด้วยการเข้าไปที่ moving average ตรงนี้แล้วไปที่เส้นค่าเฉลี่ยเสร็จแล้วเราก็ไปปรับระยะเวลาเป็นเลขสามประเภท เอส เอ็ม เอ เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ผมจะให้เป็นสีขาวแล้วก็สมัครการใช้งานเห็นไหมตรงนี้ว่าเราจะได้เส้นอยู่สองเส้นตรงนี้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรดในโทรศัพท์นะครับสามารถ setting ได้ตามนี้เลยนะครับก็เปิดมาเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนนะครับเป็นรูปแท่งเทียนนะตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนหาที่แท่งเทียนหนึ่งนาทีก็ปรับไปอย่าลืมปรับมาตราส่วนด้วยนะครับถ้าเราไม่ปรับเนี่ยเวลาซูมเข้าซูมซูมออกแท่งเทียนเขาจะเปลี่ยนจากนั้นเราก็เข้ามาที่ตั้งค่าตัวนี้เข้าไปที่ตัวชี้วัดกดเข้าไปแล้วก็ เลื่อนหานะครับคำว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่า moving average แต่ของผมเป็นภาษาไทยนะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลือกประเภทเป็น เอส เอ็ม เอ ห้า เราก็มาปรับตัวเลขที่ระยะเวลาตรงนี้เป็นเลข ห้า ก็เลือกสีเลือกความหนาแล้วก็สมัครใช้งานได้เลย เราก็ได้เส้นแรกมาแบบนี้นะครับพอได้เส้นแรกมาแบบนี้อีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกัน moving average นะครับตรงนี้เข้ามาเลือกประเภทเดิมนะครับ เอส เอ็ม เอ แล้วเส้นที่สองเราจะปรับเป็นระยะเวลาเป็นสามเอ่อเลือกสีเลือกความหนาได้ตามใจเลยนะครับเดี๋ยวผมเลือกสีนี้ละกันแล้วก็สมัครใช้งานเมื่อสมัครใช้งานแล้วเราจะได้เส้นสองเส้นแบบนี้สำหรับโทรศัพท์ทำตามนี้เลยนะฮะ
สำหรับวิธีการเทรดของเราก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับก็เป็นแบบตามเทรนขาขึ้นแล้วก็แบบตามเทรนขาลงนะฮะผมจะอธิบายง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับเส้น เอส เอ็ม เอ สาม สีขาวแล้วก็ เอส เอ็ม เอ ห้า สีเหลือง ถ้าตัดกันขึ้นเราจะมองว่าเป็นเทรนขาขึ้น เพื่อนๆสังเกตง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็นเทรนขาขึ้น ส่วนใหญ่แท่งเทียนจะปิดเป็นสีเขียว แล้วเราจะโฟกัสการซื้อขึ้นกัน อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่เป็นเทรนขาลง เราจะสังเกตเห็นว่า เอส เอ็ม เอ สาม กับ เอส เอ็ม เอ ห้า ตัดกันเป็นการตัดลง เราก็จะมองว่าเป็นเทรนขาลง สังเกตนะครับว่าแท่งเทียนส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง เราจะโฟกัสการซื้อลงกันครับ
คราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะซื้อขึ้นซื้อลงที่ตรงไหน ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เมื่อเส้นตัดกันลองดูจากภาพนี้นะครับ อันเนี้ยมันตัดขึ้นก็คือ เอส เอ็ม เอ สาม สีขาว ตัดกับ เอส เอ็ม เอ ห้า สีเหลืองเป็นการตัดขึ้น อันเนี้ยเราก็จะซื้อขึ้นกัน ปกติเราจะซื้อขึ้นหลังจากแท่งตัดกันเลย พอเส้นมันตัดกันเนี่ยให้เพื่อนๆมองย้อนกลับไปหนึ่งแท่งนะครับ ให้แท่งก่อนหน้าที่เส้นจะตัดกันต้องวิ่งข้ามทั้งสองเส้น ยกตัวอย่างภาพนี้นะครับ แท่งเนี้ยมันวิ่งข้ามทั้ง เอส เอ็ม เอ สาม และ เอส เอ็ม เอ ห้า หลังจากนั้นเส้นก็ตัดกัน ตรงที่เส้นตัดกันเนี่ยแท่งเทียนต้องปิดอยู่บนเส้น ถ้าเกิดแบบนี้นะครับให้เราซื้อขึ้นที่แท่งถัดไปได้เลย อันเนี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันวิ่งขึ้นตามแนวโน้มของมันเลย อันนี้ก็จะเป็นการซื้อในลักษณะของเทรนขาลง ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เส้นมันตัดกันละ เป็นการตัดลง ก็ให้เรามองย้อนกลับไปหนึ่งแท่ง เราจะเห็นว่าแท่งเนี้ยก็วิ่งข้ามทั้งสองเส้นเหมือนกันเลย ตรงที่เส้นตัดกันมันก็ปิดอยู่ใต้เส้น ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงแท่งที่มันตัดกันเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีอะไรนะครับ ขอให้มันปิดอยู่ตรงใต้เส้นก็พอ อย่างอันเนี้ยเป็นเทรนขาลงนะฮะปิดอยู่ใต้เส้น เราก็ซื้อลงที่แท่งถัดไปได้เลย เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูจากตัวอย่างจริงกัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะ วันนี้เจอกันสำหรับเช้าเช้าวัน โอ ดี ซี นะครับ วันนี้เราจะเทรดกันด้วยเทคนิค JMA สามทับห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า โอ ดี ซี กับ JMA สามทับห้า เราจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ดูทรงของกราฟกันก่อนนะฮะ เอ ยู น่าสนนะ เป็นเทรนขาขึ้น ยังสวยอยู่นะฮะ อืม ชุดอื่นยังอยู่ใน กรอบ sideway แคบๆที่ยังไม่น่าเล่นนะ กรอบ sideway นะ มีอยู่สองคู่นะครับที่น่าสนคือ เอ ยู กับ อี ซี นะ ชุดนี้ถ้าลงมาที่ปลายไส้อะน่าสน นะครับ คือแนวของ เอส เอ็ม เอ สามกับห้าค่อนข้างที่จะห่างกันไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้นต้องรอกดได้ราคาดีๆนะครับ ถ้าราคาไม่ดีต้องปล่อยนะฮะ มีโอกาสแพ้ราคาได้ ชุดนี้น่าสนนะ อี จี ยู ซี ไม่ไหวนะครับ ชุดอื่นไม่ไหวนะ โห ชุดนี้ถ้าลงมาที่แนวรับเนี่ย ถึงปลายไส้น่ากดขึ้นนะฮะ แกปกระโดดอย่างสวย แกปกระโดดแบบนี้ต้องรอราคาดีที่แนวรับนะครับ แท่งเทียนอยู่บนเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นด้วย ต้องรอราคาดีนะ ถ้ารอราคาไม่ดีก็มีโอกาสลงมาปิดแกปก็แพ้ราคานะ เสี่ยงไปหน่อย โอเค จี ยู น่าสนนะครับ อี จี ก็ยังพอไหวนะ ส่วนชุดอื่น อี ซี ก็ไหวอยู่นะครับ ชุดนี้กรอบไซด์เวย์นะ โอ้ทะลุไปละ ทะลุแบบนี้ก็มีโอกาสซื้อขึ้นต่อนะครับ ชุดนี้ต้องจบใต้เส้นนะ กระโดดเปิดแบบนี้ปล่อยนะครับ ชุดนี้น่าสนนะ เจ๊กไหม โอเค มีจังหวะ reject นะครับ เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นตัดกันเรียบร้อยแล้วนะ ตรงที่ผมเข้าออเดอร์เป็นเส้น grid พอดีนะครับ ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า เอาละฮะ รอดไม่รอดฮะ อ่ะ แบบนี้มีลุ้นนะครับ อย่าลงมานะ สิบห้าวิสุดท้ายฮะ จะรอดหรือเปล่า โอเค แบบนี้ น่าจะรอดนะ อย่าวิ่งลงมาวิสุดท้ายนะ โอเค ออเดอร์นี้รอดตัวไปนะครับสำหรับออเดอร์แรกของเราออเดอร์นี้เป็นเทคนิค JMA สามทับห้า นะ ให้เรามองแบบนี้นะครับ ชุดแท่งเทียนแท่งเขียวชุดเนี้ยวิ่งข้ามเส้นทั้งสองเส้นไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแท่งเทียนแท่งแดงทิ้งไส้ล่างอยู่บนเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้น แล้วก็ เอส เอ็ม เอ สาม ตัด เอส เอ็ม เอ ห้า เรียบร้อยที่ตรงนี้ จากนั้นแท่งออเดอร์ของเราเปิดอยู่บนเส้นทั้งสองเส้นแบบนี้ แล้ววิ่งลงมาที่เส้น grid เส้นนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นมีจังหวะ reject แสดงถึงแรงซื้อก็ซื้อขึ้น เพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นต่อตามเทรน เอส เอ็ม เอ สาม ตัด เอส เอ็ม เอ ห้า แบบนี้ ออเดอร์นี้ก็ชนะไปนะครับ ลุยกันต่อนะฮะ ออเดอร์แรกค่อนข้างที่จะครบรูปแบบนะ ชุดนี้น่าสวนเหมือนกันนะ ถ้าลงมาถึงปลายไส้นี่กดขึ้นได้นะครับ หืม กดไม่ติด เป็นจังหวะที่หมดเวลาพอดีนะครับ ถ้ากดติดแล้วก็มีลุ้นเลยแหละ เป็นไง ชุดนี้หลุดแล้วนะฮะ มีโอกาสขึ้นต่อนะ โอเค ชุดนี้หลุดยาวๆนะครับ อาจจะวิ่งขึ้นไปถึงแนวต้านนะ โอเค แบบนี้ไม่เล่นนะฮะ ปล่อยไปก่อน ชุดนี้ถ้าลงมาถึงปลายไส้อะ ต้องถึงปลายไส้นะครับ คือราคาไม่ดีก็เสี่ยงนะ คือถ้าถึงปลายไส้น่ากด รูปแบบค่อนข้างสวยนะครับ ตามเทคนิค JMA สามทับห้า ลงมาไม่ถึงปลายไส้นะ ปล่อยเข้าไป ใจอยากรอปลายไส้มากกว่านะฮะ ชุดอื่นก็ยังไม่ค่อยชัดนะครับ อืม ทะลุไปละ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ เป็นไง อันนี้คือถ้าไม่รอปลายไส้นะ แพ้ได้เลยนะครับ โห วิ่งกลับลงมาได้อะ ถือเป็นโชคดีนะ ที่รอราคาปลายไส้ แล้วก็ไม่ได้กด ก็เลยไม่แพ้ นี่ถ้ากดไปนี่คือแพ้เลยนะเนี่ย ชุดอื่นปล่อยนะครับ ชุดนี้ก็ยังเป็นกรอบไซด์เวย์กรอบแคบอยู่นะ การกดลงก็อาจจะจะเสี่ยงหน่อย ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะครับ หรือการที่จะสวนแนวรับ คือถ้าแท่งเทียนค่อนข้างที่จะอยู่ห่างจาก เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นน่ะ ผมว่าก็ยังยังสวนได้นะ แต่ก็ต้องดูจังหวะดูราคาดีๆนะครับ ชุดนี้ก็ลงมาที่แนวรับ แบบนี้ถ้าจะสวนก็สวนได้นะ เพราะว่าแท่งเทียนค่อนข้างที่จะอยู่ห่างจากเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นอยู่ คู่อื่น กรอบแคบไปหน่อยนะ อี จี ชุดนี้น่าสนนะ ถ้าลงมาถึงแนวรับปลายไส้น่ากดนะครับ แท่งเทียนยังอยู่ห้าง เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นอยู่นะครับ ชุดนี้ไหวไหมเนี่ย มีแก๊ปกระโดดนะฮะ เจ็บไหม โอเค อ่ะ ถือว่าได้ราคาปลายไส้นะครับ ชุดนี้ คือผมมองเป็นกรอบไซด์เวย์แล้วก็มีแก๊ปกระโดดด้วยแรงซื้อขึ้นไปอ่ะ ผมว่ายังมีแรงซื้ออยู่นะ แล้วก็ได้ราคาปลายไส้อ่ะ รอดไม่รอด ถ้าหลุดปลายไส้ก็คือต้องยอมนะครับ แต่ถ้ายังไม่หลุดปลายไส้ถือว่ายังมีลุ้นอยู่นะ ไหวไหม จะหลุดไหม รอดไม่รอดฮะ ออเดอร์นี้ โอเค ชนะไปนะครับ สำหรับออเดอร์นี้ผมมองโซนแนวรับโซนนี้นะครับ เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วหลักสำคัญของออเดอร์นี้ให้พวกเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น gap กระโดดด้วยแรงซื้อวิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้ววิ่งกลับลงมาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้แสดงว่าแท่งเทียนเนี่ยเขาเปิดอยู่บนเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้น ก็แสดงว่าอยู่ฝั่งของแรงซื้อ เมื่อแท่งเทียนอยู่ฝั่งของแรงซื้อวิ่งลงมาหาแนวรับอีกรอบหนึ่งที่มีแรงซื้อเช่นกัน ก็กดขึ้นเพื่อหวังว่าแท่งเทียนจะวิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้แท่งเทียนอยู่บนเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นแล้ววิ่งลงมาหาแนวรับที่แข็งแรงก็กดขึ้นชนะไปนะครับ สรุปผลการเทรดสำหรับวันนี้นะครับ ก็วันนี้ชนะไปสองไม้ติดนะ เก็บกำไรไปทั้งสิ้น แปดพัน เกือบเกือบ เก้าพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าวันนี้สองไม้ติดจบงานตามเป้าตามวินัยพักผ่อนได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิค เจ เอ็ม เอ สามทับห้า นะครับ เพราะฉะนั้น เจ เอ็ม เอ สามทับห้า เนี่ยเป็นเทคนิคที่เล่นกับเทรนย่อยได้ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเทคนิคที่เล่นกับเทรนย่อย ก็หมายถึงว่าเราจะสามารถเข้าออเดอร์ได้ไวขึ้น เมื่อเราสามารถเข้าออเดอร์ได้ไวขึ้น สิ่งที่เราจะต้องทำเลยคือ เราต้องรอราคาที่ดีนะครับ ถ้าพวกเรารอราคาที่ปลายไส้ได้ยิ่งดีเลย เพราะว่าปลายไส้คือจุดเข้าของแรงซื้อและแรงขาย เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรารอที่ปลายไส้ได้ พวกเราก็จะมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ เพราะว่าเราได้ราคาที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด ก็สามารถที่จะลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเทคนิคนี้ก็ส่งคำถามกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ หวังว่าคลิปนี้ เจ เอ็ม เอ สามทับห้า จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ